ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาต่อใน พระราชบัญญัติการสถานพยาบาลนะครับในตอนที่ 6 น่าจะเป็นตอนที่ 6 แล้วนะ ครั้งที่แล้วเราก็มาจบตรงส่วนนี้ว่า มาตรา 34 เนี่ยพูดถึงเป็นหน้าที่ของผู้ดำเนินการสถานพยาบาล ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมดูแลไม่ให้ผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลนั้นประกอบผิดชั้นผิดแผน แล้วก็ในวงเล็บ 2 ก็ควบคุมดูแลไม่ให้ ผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลนั้นนะ ให้ดูแลให้ประกอบวิชาชีพให้ตรงกับสาขาหรือวิชาชีพของสาขานั้นๆหรือประเภทนั้นๆนะครับ ข้อ 3 หน้าที่ข้อที่ 3 ของผู้ดำเนินการที่มีหน้าที่อยู่ในสถานพยาบาลนั้นๆก็คือ ควบคุมและดูแลมิให้มีการรับผู้ป่วยไว้ค้างคืน เกินจำนวนเตียงที่กำหนดไว้ในใบอนุญาตเว้นแต่กรณีฉุกเฉินซึ่งหากไม่รับไว้อาจเกิดอันตรายแต่แก่ผู้ป่วย อันนี้ก็ ปกติแล้วถ้าเป็นผู้ สถานพยาบาลประเภทที่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนนั้นก็จะต้องมีการกำหนดจำนวนเตียงว่าจะรับผู้ป่วยกี่เตียงเช่นสมมติว่าบอกรับผู้ป่วย10เตียงเกิด คนไข้เยอะอยากจะรับสัก15เตียง20เตียงหรือเกินกว่า10เตียงนั้น ปกติแล้วจะทำไม่ได้นะครับจะทำไม่ได้ ยกเว้นถ้ามีกรณีฉุกเฉินเช่นอุบัติเหตุมาฮะ แล้วจำนวนคนไข้เยอะนะครับคนที่อุบัติเหตุเยอะถ้าไม่รับไว้จะทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้ป่วยก็ต้องอันนั้นก็ทำได้ยกเว้นในกรณีฉุกเฉินนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ดำเนินการสถานพยาบาล หน้าที่ข้อที่ 4 ของผู้ดำเนินการสถานพยาบาล ต้องควบคุมดูแลสถานพยาบาลให้มีความสะอาดเรียบร้อยปลอดภัยและมีลักษณะอันเหมาะสมแก่การใช้เป็นสถานพยาบาล นะถ้ามีตรงไหนที่มันอันตรายตึก นะตึกตรงนี้ฝาตรงนี้มันจะยุบจะ ระบบดับเพลิงระบบหนีไฟอะไรต่างๆไม่เรียบร้อยอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ดำเนินการสถานพยาบาลโดยตรงเลยนะครับถ้าเกิดความผิดพลาดหรือไม่ดูแลก็จะมีบทกำหนดโทษไว้ด้วยตอนท้ายเราก็จะมาดูว่าบทกำหนดโทษนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในมาตรา 35 ให้ผู้รับอนุญาต และผู้ดำเนินการมีหน้าที่ และความรับผิดชอบร่วมกันดังนี้นะครับให้ผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการมีหน้าที่และรับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ร่วมกันเลยระหว่างเจ้าของกับผู้ดำเนินการสถานพยาบาล อันที่หนึ่งก็คือต้องจัดให้มีผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลตามวิชาชีพ และจำนวนที่กำหนดในกฎกระทรวงตลอดเวลาทำการ นะต้องมีนะฮะเช่นจะมีแพทย์มีพยาบาลมีกายภาพบำบัดอย่างไรนะถ้าเราขอประกอบแล้วนะฮะประกอบกิจการ แบบไหนแล้วก็จะต้องมีผู้ประกอบวิชาชีพนั้นๆอยู่ตลอดเวลาทำการตามที่บอกด้วย อันที่2จัดให้มีเครื่องมือ เครื่องใช้ ยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นนะที่จำเป็นประจำสถานพยาบาลนั้นตามชนิดที่กำหนดในกฎกระทรวง นะอย่างคลินิกกายภาพก็จะต้องมีเครื่องอัลตราซาวด์นะครับ มี เครื่องวัดนะฮะเครื่องวัดมุมโกนิโอมิเตอร์หรือของพยาบาลก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือทำแผลอย่างไรนะครับมียาอย่างไรก็ต้องมีกำหนดไว้ก็ต้องไปดูในกฎกระทรวงของแต่ละ ผู้วิชาชีพกันไปนะครับ ต้องจัดให้มี และรายงานหลักฐานเกี่ยวกับผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลและผู้ป่วย และเอกสารอื่นที่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงโดยต้องเก็บรักษาให้อยู่ในสภาพที่ตรวจสอบได้ไม่น้อยกว่า 5 ปีนับแต่วันที่จัดทำ นะก็จะต้องมีรายงานมี สมุดบันทึกจำนวนคนไข้ในแต่ละวันนะบันทึก มี บัตร OPD card นะฮะมีบัตรบันทึกการรักษาของผู้ป่วยในแต่ละรายนะมีการบันทึกสถิติ นะของคนไข้ต่างๆนะมีการบันทึก จำนวนคนไข้ให้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็ต้องเก็บรักษาไว้ด้วยนะครับอันที่ 4 ต้องควบคุมและดูแลประกอบกิจการสถานพยาบาลให้เป็นไปตามมาตรฐานการบริการที่รัฐมนตรีกำหนดที่ประกาศไว้ตามมาตรา 15 ก็หมายความว่า ทั้งผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการก็ต้องดูแลควบคุมให้ประกอบกิจการให้เป็นไปตามมาตรฐานที่รัฐมนตรีนั้นกำหนดด้วยนะครับต้องมีมาตรฐาน ด้วย มาตราที่ 36 ผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการของสถานพยาบาล ต้องควบคุมและดูแลให้มีการช่วยเหลือเยียวยาแก่ผู้ป่วย ซึ่งอยู่ในสภาพที่เป็นอันตรายและจำเป็นต้องได้รับการรักษาพยาบาลโดยฉุกเฉิน เพื่อให้ผู้ป่วยนั้นพ้นจากอันตรายตามมาตรฐานวิชาชีพและตามประเภทของสถานพยาบาลนั้นๆนะครับ เมื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาแก่ผู้ป่วยตามวรรคหนึ่งแล้วถ้ามีความจำเป็นต้องส่งต่อหรือผู้ป่วยมีความประสงค์จะไปรับการรักษาพยาบาล สถานพยาบาลอื่นให้ผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการ นั้นต้องจัดการให้มีการจัดส่งต่อไปยังสถานพยาบาลอื่นตามความเหมาะสม ประเด็นนี้ก็เป็นปัญหากันมากสมัยก่อนนะแต่นี้ดีขึ้นเยอะสมัยก่อนเนี่ยก็มีปัญหาว่าที่คนไข้เข้ามาเนี่ยเราก็ อาจจะในเรื่องของ ไม่ทราบว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็คือไม่ยอมรับผู้ป่วยนะครับไม่ยอมรับผู้ป่วยไว้นะ บางคนนะหรือบางคนเห็นผู้ป่วยไม่มีเงินนะฮะโดยกรณีเอกชนเนี้ยก็ไม่ยอมรับรักษาจนทำให้ผู้ป่วยนั้นขาดโอกาสในการที่จะรับการช่วยเหลือถึงขั้นพิการเสียชีวิตก็มีทำให้เกิดการฟ้องร้องกันหรือทำให้ แวดวงของการแพทย์ของเรานั้นเสียภาพพจน์ไปเดี๋ยวนี้ก็เลยมีกฎหมายข้อนี้ออกมากำหนดนะครับต้องรับผู้ป่วยช่วยเหลือเยียวยาผู้ป่วยในระดับเบื้องต้นก่อน นะครับ แล้วก็จะส่งต่อยังไงก็สามารถจะส่งต่อไปต้องจัดส่งให้เขาด้วยนะไม่ใช่ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างอันนี้ก็เคยเป็นปัญหาใหญ่มาในสมัยก่อนๆนั้น ซึ่งทำให้แลดูแย่มากนะครับเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น เพราะว่าอย่างคนได้รับอุบัติเหตุเข้ามาเนี่ยนะครับก็ไม่รู้เป็นใครไม่สามารถบอกชื่อได้นะครับได้รับการช่วยเหลือส่งเข้าโรงพยาบาลมาอ้าว ก็ อาจจะไม่มีเงินไม่มีทองนะฮะคนที่จะรักษาก็กลัวว่าไม่ได้รับเงินไม่ได้รับค่าตอบแทนก็ไม่รับผู้ป่วยก็ทำให้พลาดโอกาสในการรักษา แต่เดี๋ยวนี้ระบบการ ประกันสังคมไม่ว่าจะประกันสังคมนะครับเรื่องประกันของรถบุคคลที่3อะไรต่างๆอันนี้ก็ดีขึ้นทำให้มีการ มีเงินค่าชดเชยนะค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น นะก็เลยทำให้ประเด็นนี้ค่อนข้างถูกลดลงไป นะครับ มาตราที่37ผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการต้องควบคุมดูแล มิให้มีการใช้ หรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้สถานพยาบาลประกอบกิจการผิดประเภทหรือผิดลักษณะการให้บริการตามที่ระบุไว้ในใบอนุญาต นะเช่นเราเปิดสถานพยาบาลการแพทย์แผนไทยนะจะปล่อยให้มีคาราโอเกะนะมีการเลี้ยงเหล้ากินยาอยู่ในสถานพยาบาลนั้นไม่ได้นะมีการขายเครื่องดื่มของเมานะครับทำเป็นผิดรูปแบบไม่ได้เลยนะครับอันนี้จะต้องมีข้อกำหนดชัดเจนนั้นผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการก็จะต้องรับผิดชอบร่วมกันด้วยซ้ำมาตราที่38ห้ามมิให้ผู้รับอนุญาต หรือผู้ดำเนินการ โฆษณา หรือประกาศหรือยินยอมให้ผู้อื่นโฆษณาหรือประกาศด้วยประการใดๆซึ่งเกี่ยวกับชื่อ ที่ตั้ง หรือกิจการสถานพยาบาลหรือคุณวุฒิหรือความสามารถของผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาล เพื่อชักชวนให้มีผู้มาขอรับบริการจากสถานพยาบาลของตน โดย ใช้ข้อความอันเป็นเท็จ หรือ โอ้อวดเกินความจริง หรือน่าจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับการประกอบกิจการสถานพยาบาล ผู้อนุญาตจะประกาศกำหนด หลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขสำหรับการโฆษณาตามวรรคหนึ่งก็ได้ อันนี้เมื่อเวลาเราเปิดสถานพยาบาลแล้วเนี่ย ก็ต้องมีการโฆษณาใช่ไหมฮะปกติไม่ได้ห้ามเราโฆษณาเลยแต่ห้ามโฆษณาเป็นในลักษณะ โอ้อวดเช่นเราบอกโอ้คลินิกของเราเนี่ยนะมีหมอมือหนึ่งระดับประเทศนะรักษาหาย 100% นะเป็นการโอ้อวดไหมโอ้อวดนะไปบอกว่า ไปโอ้อวดหมอมือทองหมอนิ้วเพชรนะครับรักษาครั้งเดียวหายรับประกัน 100% อย่างเงี้ยเป็นการโอ้อวดทั้งนั้นเลยอันนี้ห้ามทำแต่ถ้าเราจะโฆษณาว่า นะคลินิกของเราเป็นคลินิกด้านไหนอ่ะบำบัดด้านไหนรักษาด้านไหน นะ ตาคอหูจมูกปากหรือด้านนวดบำบัดนวดจัดกระดูกนวดแก้ปวดหลังอะไรอย่างนี้ก็เป็นคำกลางๆที่ไม่ได้โอ้อวดก็สามารถกระทำได้ นะครับไม่ใช่ไปโอ้อวดเกินความจริงว่า ครั้งเดียวหายโอ้อวดว่ามีหมอมือหนึ่งหมอเก่งๆอยู่นะครับอย่างนี้ทำไม่ได้ นะครับควรที่จะดูด้วย ไม่ใช่เขาห้ามเราโฆษณาเลยนะครับให้เราโฆษณาได้ แต่ห้ามโฆษณาในเชิงที่ใช้ข้อความที่เป็นเท็จหรือโอ้อวดเกินความจริง หรือทำให้เข้าใจผิดนั่นเองนะครับ มาตราที่39ในกรณีที่มีการโฆษณา หรือ ประกาศฝ่าฝืนตามมาตรา38ผู้อนุญาตมีอำนาจสั่งเป็นหนังสือให้ผู้โฆษณาหรือผู้ที่ประกาศระงับการกระทำดังกล่าวได้ ก็คือครั้งที่แล้วนั่นเองสมมติเราไปโฆษณาว่า คลินิก ของเราเนี่ยนะฮะ รักษา ครั้งเดียวหายนะครับครั้งเดียวหายรับประกัน 100% อันนี้ถือว่าผิดละนี้ทางผู้อนุญาตเมื่อเห็นประกาศนี้ก็มีอำนาจในการสั่งให้ระงับได้ ถ้าเราไม่ระงับการโฆษณาก็มีโทษด้วยนะครับต้องมีโทษอาจจะมีโทษจำคุกเพิ่มมาด้วยซ้ำเดี๋ยวเรามาดูตอนหลัง มาตรา 40 ในกรณีที่ผู้รับอนุญาตประสงค์จะเปลี่ยนแปลงการประกอบกิจการ สถานพยาบาลให้แตกต่างไปจากที่ระบุไว้ในใบอนุญาต หรือก่อสร้างอาคารขึ้นใหม่หรือดัดแปลงอาคารเกินกว่าที่กำหนดในกฎกระทรวงเพื่อใช้ในการประกอบกิจการให้ สถานพยาบาลให้กระทำได้เมื่อได้รับอนุญาตก็คือถ้าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงมีการต่อเติมต่างๆเราก็ต้องแจ้งผู้อนุญาตก่อนให้ทราบทุกครั้งซึ่งจะมีเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงไว้ มาตราที่ 41 ในกรณีที่ผู้รับอนุญาตประสงค์จะย้ายสถานพยาบาลไปประกอบกิจการที่อื่น ให้ดำเนินการเสมือนผู้ขออนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาลใหม่ นะครับ นะก็สมมุติว่าเราอยากจะย้ายสถานพยาบาลเราก็ต้องบอกต้องขอยกเลิกสถานพยาบาลเดิมก่อนแล้วก็ไปทำเรื่องขอสถานพยาบาลใหม่นะครับไม่ใช่ย้ายไปเลยนะครับ ต้องทำเรื่องปิด นะยกเลิกสถานพยาบาลเดิมนั้นก่อน แล้วก็ไปขออนุญาต สถานพยาบาลใหม่นะครับ มาตราที่ 42 เมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลผู้รับอนุญาตต้องแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้อนุญาตทราบภายในกำหนดเวลา 30 วันนับแต่วันที่มีการเปลี่ยนนั้น นะเช่นจะต้องการเปลี่ยนผู้ประกอบวิชาชีพ คนนี้ออกไปแล้วเปลี่ยนคนใหม่เข้ามานะก็ต้องผู้อนุญาตก็ต้องทำหนังสือแจ้งให้ผู้รับอนุญาตนะก็คือเจ้าของกิจการสถานพยาบาลก็จะต้องทำหนังสือให้ผู้อนุญาตทราบภายใน 30 วัน นะจะเห็นว่าใช้เวลา 30 วัน ก็หลายๆกรณีที่ใช้เวลา30วัน มาตราที่43ภายใต้มาตราที่18วงเล็บ5การเปลี่ยนชื่อสถานพยาบาลต้องได้รับอนุญาตจากผู้อนุญาตด้วย นะการที่เราจะเปลี่ยนชื่อสถานพยาบาลก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ มาตราที่44ผู้รับอนุญาตผู้ใดประสงค์จะเลิกกิจการสถานพยาบาล ต้องแจ้งเป็นหนังสือและจัดทำรายงานที่จะปฏิบัติเกี่ยวกับผู้ป่วย ให้ผู้อนุญาตทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า15วัน นะครับในกรณีที่จะเลิกกิจการนี้ จะต้องแจ้ง นะฮะผู้อนุญาตก่อนล่วงหน้าไม่น้อยกว่า15วัน15วันนะครับขีดตรงหมายเลข15วันก่อนที่เราจะเลิกด้วยซ้ำ นะครับ แล้วก็จะต้องจัดทำรายงานที่จะปฏิบัติเกี่ยวกับผู้ป่วยเพราะปกติแล้วเวลาที่จะเลิกกิจการเนี่ยบางทีมียิ่งกรณีผู้ป่วยที่รับไว้ค้างคืนเนี่ยจะมีปัญหามากเช่นผู้ป่วยยังนอนคาราคาซังอยู่ยังไม่มีกระบวนการจัดการให้ชัดเจนนะไม่ได้จะต้อง ทำข้อปฏิบัติว่าผู้ป่วยตรงนั้นจะย้ายไปตรงไหน จะ รีเฟอร์ออกยังไงนะครับก็ต้องทำหนังสือแจ้งให้ชัดเจนแล้วก็ไปแจ้งให้ผู้อนุญาตทราบ ก่อนที่จะปิดไม่น้อยกว่า15วันไม่ใช่ถึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปิดไปเลยไม่ได้นะครับ เมื่อได้รับแจ้งตามวรรคหนึ่งแล้วผู้อนุญาตก็มีอำนาจสั่งให้ผู้อนุญาตต้องปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเลิกกิจการก็ได้ทั้งนี้โดยให้พิจารณาถึงประโยชน์และส่วนได้เสียของผู้ป่วยในสถานพยาบาลนั้นเป็นสำคัญ เมื่อได้รับแจ้งแล้วผู้อนุญาตก็ต้องดูว่าเอ๊ะ ทางโรงพยาบาลนั้นหรือทางสถานพยาบาลนั้นมีวิธีการจัดการกับผู้ป่วยที่เหลืออยู่ถูกต้องหรือไม่อย่างไรอาจจะต้องทางผู้อนุญาตเองก็อาจจะมีคำสั่งนะ เกี่ยวกับตรงนี้ให้ชัดเจนด้วยว่าจะต้องย้ายผู้ป่วยอย่างไรนะครับเอาผู้ป่วยออกจากสถานพยาบาลอย่างไรนะให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะเลิกกิจการนะครับ มาตราที่ 45 ให้ผู้อนุญาตจัดให้พนักงานเจ้าหน้าที่ ตรวจลักษณะของสถานพยาบาล นะครับและการประกอบกิจการสถานพยาบาลให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้โดยสม่ำเสมอ ในการนี้ถ้าพบว่าสถานพยาบาลตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้ยาและเวชภัณฑ์ของสถานพยาบาลนั้นมีลักษณะที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่อยู่ในสถานพยาบาลหรือผู้ที่อยู่ใกล้เคียงกับสถานพยาบาล ผู้อนุญาตมีอำนาจออกคำสั่งให้ ผู้รับอนุญาตแก้ไขปรับปรุงให้เหมาะสม ในระยะเวลาที่กำหนดนั่นเอง นั้นในช่วงที่เราเปิดสถานพยาบาลอยู่นั้นทางผู้อนุญาตก็จะจัดให้มีพนักงานเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขเนี่ยมาตรวจ กิจการของเราเป็นครั้งคราวหรืออย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะได้ดูให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ที่มาใช้บริการนะครับอันนี้สำคัญนะเราก็จะต้อง ตัวผู้ดำเนินผู้ประกอบกิจเองหรือผู้ ดำเนินการเองก็จะต้องดูแลในเรื่องตรงนี้ให้ดีด้วยเพื่อจะให้มีมาตรฐานในการ ให้บริการกับผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและปลอดภัยอันนี้สำคัญนะครับ มาดูหมวดที่ 3 ว่าด้วยพนักงานเจ้าหน้าที่ นะฮะมาตราที่ 46 ในการปฏิบัติพนักงานเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจดังต่อไปนี้ก็คล้ายๆกับ พนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลปะ 2542 นะครับแต่อันนี้เป็นพระราชบัญญัติสถานพยาบาลนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ต้องได้รับแต่งตั้งจากรัฐมนตรีซึ่งจะมีอำนาจนะอันที่ 1 เข้าไปในสถานที่ หรือยานพาหนะที่พนักงานเจ้าหน้าที่มีเหตุอันสงสัยว่าเป็นสถานพยาบาลที่ไม่รับอนุญาตตามพระราชบัญญัตินี้ ได้ด้วยซ้ำสมมติไปสงสัยเอ๊ะมีคลินิกตรงนี้ไม่เคยคลินิกนี้ไม่เคยขออนุญาตนี่สงสัยจะเป็นคลินิกเถื่อนหรือเปล่านะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ อันที่ 2 ถ้าจะเข้าไปตรวจสอบสถานพยาบาล สมมติว่าเราเปิดสถานพยาบาลแล้วเนี่ยนะเขาก็จะต้องมาตรวจสอบอย่างที่มาตราที่ผ่านมาได้พูดถึงว่า ก็จะต้องมีการตรวจสอบมีการตรวจสอบการดำเนินการสถานพยาบาลอยู่ตลอดอย่างสม่ำเสมอ เขาก็สามารถเข้ามาในตรวจสอบในสถานพยาบาลเราได้ ต้องมาในเวลาทำการอันนั้นหมายเหตุไว้นะครับต้องมาในเวลาระหว่างที่เราทำการไว้เช่นเราเปิด9 โมงทุกวัน9 โมงถึง6 โมงเย็นทุกวันเนี่ย นะฮะก็ต้องมาในเวลานี้จะมาหลังเวลานั้นไม่ได้ เพื่อตรวจสอบและควบคุมให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องมาดูแลมาตรฐานการประกอบวิชาชีพให้ถูกต้องนะครับ อันที่ 3 มีหนังสือเรียกผู้รับอนุญาต ผู้ดำเนินการ ผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาลมาให้ถ้อยคำหรือชี้แจงหรือส่งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาเพื่อประกอบการพิจารณาได้ นะครับอันนี้ผู้อนุญาตเองก็ ตัวพนักงานเจ้าหน้าที่นะพูดถึงพนักงานเจ้าหน้าที่นี่ก็มีอำนาจที่จะเรียก ผู้รับอนุญาตผู้ดำเนินการผู้ประกอบวิชาชีพมาให้ถ้อยคำได้ในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้น อันที่ 4 พนักงานเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจยึดหรืออายัดบรรดาเอกสารหรือสิ่งของที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามวรรคหนึ่งให้ผู้รับอนุญาตผู้ดำเนินการและผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาลหรือบุคคลที่อยู่ในสถานพยาบาลนั้นอำนวยความสะดวกตามสมควรด้วย นะนอกจากจะมีอำนาจในการเรียกแล้วก็มีอำนาจในการยึดอายัดอย่างกรณีไปเจอคลินิกเถื่อนขึ้นมาเนี่ยก็สามารถคลินิกเถื่อนตรงนั้นก็สามารถถูกยึดเครื่องไม้เครื่องมือนะของอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการกระทำผิดได้ด้วยนะฮะก็เป็นอำนาจของพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ มาตราที่ 47 ในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องแสดงบัตรประจำตัวและบัตรประจำตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ให้เป็นไปตามแบบที่กำหนดในกฎกระทรวงนะฮะเวลาที่เขามาตรวจเขาก็จะต้องแสดงบัตรประจำตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วย นะครับถ้าไม่มีบัตรนะผู้ ก็สามารถ